อย่าลืมว่า เราแค่นั้นน่ะ ที่จะช่วยตัวเราเองได้ ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกฮะ พ่อแม่มารดาบิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณอะไรกับมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ช่วยเราไม่ได้นะ ไม่มีใครช่วยเราได้ ยกเว้นตัวเราเอง เพราะฉะนั้น เราต้องช่วยตัวเราเอง อยากให้อายุยืน อยากให้แก่ช้า อยากมีโรคน้อย ก็ต้องห่างจากอารมณ์ ไม่ดีนั่นแหละท่านว่า เองจะห่างพวกนี้ได้ เองก็ทำกรรมฐาน เองก็หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนี่แหละท่านบอก แล้วเองจะเกิดความเคยชินในความสบาย อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เป็นทุกข์เนี่ย เองจะรับไหม แม่ชีอยากรับไหมล่ะ เพียงแต่คนด่ากันนะ แม่ชีก็หนีแล้วล่ะ แม่ชีก็เศร้าแล้วล่ะ แม่ชีก็เดินหนีแล้ว ใช่ไหมล่ะ ไม่อยากเห็น ไม่อยากได้ยินนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้ฝึกไง ถ้าฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย อย่าว่าจะดีเลยทั้งว่า อย่าว่าจะไม่ดีเลยทั้งว่า ดีมันยังไม่สนใจเลย เพราะมันเบามันสบาย